สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
โจอยากดังว่าเขาไปดังเลยลูกเลยเออ
นี่นะคะ คนละคนละเตานะคะใครจะเป็นคนดังนะคะนี่ ถ้าใครติดก่อนคนนั้นเป็นคนดัง
โจแล้วจิติดก่อนหมู่นี่
พระสิติดก่อนลุงจิมจะว่า
โจ
มาเบิ่งก่อน อ้าว
โอ้ย
เอฟ ซี ส่ง อันออยไฟมาให้เด้อหั่นน่ะ
โอ้ยันมันแซกซุ่มแพ้อยู่แล้วก่อน แน่นอน โอ้ยโจแพ้เขาเลยโจเอ้ย
ยาวจะเป็นยังไงนี่
เออแพ้เขาแล้ว
เฝ้าเว้ย
นั่นเด้อันออยน่ะโจ้
โอ้ยแพ้แล้วแพ้แซกซุ่มแพ้แล้ว
โอ้ยโจ้ไปแห้งใส่สามขอขอผู้บันนี้ใส่หลายแถวบันนี้
โจเร็วๆโจเร็วๆโจ
แน่ออยกะ <laughs>
โจโจโจเอาเอาเลย
ผู้ได้ใส่สามอัน
โจ้หันละใส่สามหน่วย
เร็วๆเร็วโจโอ
ใส่ยังลาย้แท้
ผู้
ย แพ้แล้วโจเอ้ย
ไม่ก็ไม่ดิบเด้อมาเอามาไม่กำลัง
เอาสูสีระหว่างแซกชุมแพกับโอ้ เอา
แจ็คชุมแพหัวแดงนี่บ่
แมน
แสบอ่างคือเขาเด้อระวังโดนเด้อ
เออ
แมนบ่เอาแซก แซกจำปาดง
เช็คบางเยี่ยม
เออแซกวังเยี่ยม
ใครจะเป็นคนดัง
โอ้ยโจเฮ้ยหุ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 ย
โจกแห้งเลยวะ
หุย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 โจเอาไหมโจเอ้ยเอาเอา
หน่อยบ่แห้งก็ลองมาละสามอันหมดเนาะ
เอาสามอัน
โอ้
ลูกนั่นแหละโจ้ใส่สามก้อนผลอัน
โอ้ โจมาแห้งเว้ยโอ้โหโอ้โหโจมาอย่างแรงเลยแซง
เอาทานเสื้อบ่นี่
โอ้โห นี่เขาเรียกว่ามืออาชีพจริงๆเลยโจนี่
นี่ละเด้อ
จึงคืงเลยของโจนี่โอ้ ของ
สิใส่ใส่หน่อยได้เสียง
ของแซกว่างเยี่ยมนี่
เขามีไฟเขาต้องใส่หลาย
ควันหลาย ดังได้อยู่แต่ว่าควันหลายแม่
มันติดแล้วได้มันเป็นควันมันสิติดแล้ว
เออ เออ
อัน
มันบ่ติดติล่ะ
ติด
มันบ่ติดแล้ว
นั่น
ใครว่ามันสีบ่ติดอันควันควันแล้วไม่แห้งสิติดนะหัวหน้า
แล้ว โจชนะแล้วโอ้โหให้ได้สิบคะแนนเลยโจ
พี่ของหนูแห้งลูกแล้ว
โจผ่านแล้ว
โอ้ลูกพวดๆแล้วของหนูหัน
อืม
พอแล้วโจ
คือปิดหูแล้ววะเฮา
ชนะแล้วลูก
พอแล้วลูก
ปิดหูทานแล้ว
อุ้ย
โอ้ยโจเอ้ย มันสิมาดังโพดปานนั้นน่ะคือบ่เอาเตาแก๊ส
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แตก
โลด
ทานแตก
ปิดหูครับ
สรุปแล้วหนึ่งคะแนน ไอ้คะแนนอันที่หนึ่งก็คือโจ โจวังเยี่ยมสอง
มาใครลุกก่อนก็คนนั้นแล้ว
สอง แซกวังเยี่ยม
ติดเรียบร้อยครับ
สามนี่สามกับสี่สูสี ใกล้จะมอดไฟแล้วสองคนนั่นน่ะ
ใครว่ามันจะมอด
ว้ายเบิ่ง เบิ่งความแรงของไฟแน่นอนนี้
ก็มาทั้งหมดสี่เตาเนาะน่าจะพอกันอยู่หรอก
พอครับ ไม่พอก็เตาแก๊สละครับ
พออยู่หรอค่ะแล้วก็เปลี่ยนกันกิน
สองเตาครับแต่ผมเอาเตาแก๊สด้วยครับ บวบรุนแล้วครับ
เอาโลดเจ้า
จุใจแน่
โอ้โจเนี่ยแน่นอนเลยเว้ย ขนาดดังที่หลังเลยเนี่ย
ติดหมดแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราไปดู
ตรงได้ใส่ตั้งสามอันบอกว่ามันไม่ใส่เป็นเครื่องเตา
ตะกร้ากันค่ะนะคะ โอ้ยเจ้าลายเจ้าดำก็นี่นะคะไม่ได้ไปไหนค่ะเฝ้าตลอดนะคะ
โรดครับ เด้งครับ
เดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี ไปดูนะคะ ไปดูกล้าก่อนเด้อ นู่นค่ะพ่อฟื้นอยู่นู่นนะคะ ส่วนพ่อก็โหนสบายสบายเลย อันนี้บ้านตาชาญนะคะ เย็นนี้ก็จะมี เอ่อ หมูกระทะนะคะ ป้าจัดให้วันคล้ายวันเกิดนะคะ ลุงตาชาญเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกล้ากันเนาะค่ะ โอ้ มุมนี้ก็สวยนะคะเนาะ นี่ค่ะทุกคนมาดูมุมนี้กัน นี่ค่ะ บรรยากาศค่ำๆนะคะ ใบบุญนี่นะจอดนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูกล้าก่อนนะคะ ว่ายังไงเนาะ โอ้ ท้องฟ้าค่ะ อันนี้นะคะนี่ตาฟื้นอยู่ที่นู่นค่ะนะคะไลฟ์อยู่นู่นเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะพา เอฟ ซี ไปดูกล้ากันค่ะนะคะ เห็นยาวแล้ว แดดอ่อนแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะไปดูเนาะ โอ้ กบนะคะนี่ มีกบด้วยค่ะทุกคน ใหญ่แล้วกบ กบหน่อยหลายแถวโน้นี่โอ้โห เขียวมากค่ะ โอ้โห กล้ายาวมากเลยค่ะทุกคน กล้าสั่งมาย่ามแถวนี้ กล้ากลีบซะด้วยนะคะ แบบยาวมากเลยค่ะ เยอะด้วยนะคะ โอ้ มีลูกปลาด้วยค่ะนี่ ปลาอะไรนะ ปลาช่อนบ่มีลูกปลานะคะ เป็นฝูงอยู่เลย ยังเล็กๆอยู่ค่ะ ลุงหวานเป็นสองวักนะคะ วักนี้แล้วก็นู่นค่ะนะคะ พอดำแล้วค่ะนะคะ นาพอดำละ กล้าพอถอนดำละ ยาวมากเลยค่ะ โอ้หอมมาก หอมกล้าฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีนะคะ ก็จะทำเป็นวักไว้อยู่ นี่ค่ะบรรยากาศ นี่ค่ะมองไปนะคะมุม นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักป้าแตนก็มาแล้วค่ะ ส่วนลุงก็มาอยู่ที่นี่แล้วค่ะนะคะ ดูบ้านนกดาวตั้งแล้วดูสวยงามนะคะนุ่น บรรยากาศยามแลงนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมาจากศาลเนาะลุงจะดำนากันค่ะ ดินนี่ก็อ่อนอยู่นะคะ ถึงแม้จะเป็นลูกรังแต่ก็ปนดินดำอยู่ค่ะ มันก็เลยอ่อนอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะ แน่นอย่างเดียวค่ะนะได้อยู่ นู่นนะคะ ตาชาญมาแล้วค่ะ จักล่ามาแต่สายดอกค่ะ บรรยากาศค่ำๆบรรยากาศดีมากเลยเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าค่ะนี่สดใส นี่ค่ะ ก็ค่ำแล้วนะคะเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านที่ให้กำลังใจ เข้ามาดูคลิปให้คุณแม่นะคะ ช่องแม่ออฟกกอกต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ